เอาละครับ <coughs> ก็จะมาบอกกันถึงวิชาที่เรียกว่าดวงยามตรีจักรนะฮะ วิชาดวงยามตรีจักรเนี่ยนะครับ ก็ไม่ยากเย็นอะไรมากนะครับสำหรับคนที่ เป็นโหราศาสตร์เนี่ยสามารถใช้ได้เลยแล้วก็ใช้อย่างได้ผลซะด้วยนะฮะ ในเรื่อง โหราศาสตร์นี่ก็ต้องรู้จักนะฮะว่า ถ้าเราจะ จับยามเนี่ยนะฮะเราก็ต้องรู้ดาวจรประจำวันนะครับวันนี้ดาวจรเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะฮะเนี่ยพฤหัสอยู่นี่ นะครับนะ ดาวราหูอยู่นี่ผมจะจำตรีจักรไว้นะ แล้วก็เสาอยู่นี่นะ มีเนี่ยมี
แล้วก็เหนื่อย
อังคารแล้วก็ศุกร์อยู่นี่
บอกกัน
นะ1 4อยู่นี่
เรามีสุดไหม
นะ แล้วก็เกตอยู่นี่นะส่วนใหญ่เราจะจำได้หมดนะฮะว่ามันดาวมันอยู่ตรงไหนกันบ้าง นะที่จะต้องระมัดระวังคือจันทร์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นนักโหราศาสตร์ ถ้าจะเล่นเรื่องสายจับยามเนี่ย นะต้องรู้ดาวจรประจำวันซะก่อนนะครับ นะจากนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่า ถ้าเราจำรูปดวงนี้ได้ในหัวนะอย่างวันนี้วันที่20เท่าไหร่อ่ะ22นะ สิงหา นะ เนี่ยรูปดาวจะเป็นไงนะ ถ้าเราจำได้ว่าวันนี้เนี่ยดาวรูปดวงมาเป็นงี้นะฮะเราจำไว้เลยวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ดูจันทร์ว่าเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ดาวอื่นเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ต้องดูเอาไว้ นะทีนี้วิธีการเนี่ยเราก็ต้องดูว่าวันนี้นี่วันอะไรนะอย่างวัน22สิงหานี่เป็นวันจันทร์เราเดินยามครับนะสมมุติเป็นกลางวันแล้วกัน2อะไร นะ2 7 5 3 1 6นะ4 2นะ เนี่ยต้องเดินยามให้เป็นกลางคืนเราก็เดินไปแบบกลางคืนนะอันนี้ในที่นี้เอาง่ายสั้นๆว่าเป็นลักษณะยามกลางวันก็พอ นะจากนั้นเนี่ย นะเราก็ดูว่าสมมติมีคนโทรศัพท์เข้ามาช่วงเวลาประมาณนี้นะฮะ ก็ช่วงเวลาประมาณ 16:02 น.นะ 16:02 น.นะ2 นาทีนะมีศูนย์ด้วยนะอย่าลืม เอาให้ชัดเจนว่าไหม 16:02 น.ทำไงต่อครับ เราก็นับยามฮะ นะ วันจันทร์ใช่ไหม นะเนี่ยก็อันนี้ 16:02 น.ก็เข้ายามสุดท้ายคือยามจันทร์พอดี นะ เราต้องดูว่าช่วงเวลานี้เนี่ย นะจะเป็นช่วงเวลา นะฮะ ต้นยาม กลางยาม หรือ ปลายยาม นะ เนี่ยในกรณีอย่างนี้เนี่ยนะ <coughs> อ้อโทษทีไม่ใช่ยามไม่ใช่ยามนี้สิอันนี้มันช่วง16ต้อง 16:30 ขึ้นไปแล้วเป็นยามนี้นะถึงจะถูกต้อง นะ 16:02 น.คือยามพุธถูกไหมฮะ นะยามพุธ ก็ดูว่าเป็นต้นเป็นกลางเป็นปลาย ในกรณีนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นปลายยามแล้วนะวันพุธเนี่ยเนื่องจากเป็นช่วง 16:02 น.เป็นวันพุธช่วง อะไรฮะช่วงกลางวัน นะ เมื่อเป็นวันพุธช่วงกลางวันปั๊บเนี่ย เวลาเราจะจับราศีเนี่ยเราต้องจับที่ราศีภาคกลางวันเป็นหลัก นะนักโหราศาสตร์ต้องทราบนะครับว่าราศีภาคกลางวันภาคคืนอยู่ตรงไหน ในกรณีนี้นี่นะครับก็คือราศีภาคกลางวันก็คือ ต้องนับตั้งแต่ราศีสิงห์นะเป็นต้นไป จนกระทั่งถึงราศีมังกรราศีภาคกลางคืนอย่างนี้ นับย้อนมาถึงตรงนี้ราศีกุมนะ เป็นยามพุธเนี่ยเมื่อเป็นยามพุธเนี่ยนะ ราศีที่เป็นเจ้าเรือนที่มีพุธเป็นเจ้าเรือนก็คือราศีกันถูกไหม แต่ราศีกันเนี่ยยังใช้การไม่ได้นะเพราะว่าเป็นราศีที่เรียกว่าเป็นราศีต้นยาม นะแต่เวลาเจ้าการคือ 16:02 น.เป็นช่วง อะไรฮะช่วงปลายยามแล้ว นะยามตรีจักรเนี่ยเขาจะใช้วิธีนี้ เขาจะใช้วิธีการตรีโกณนะ คือถ้าเป็นเจ้าเรือนเนี่ย ว่ายามพุธเนี่ยนะฮะนะให้นับราศีกันเนี่ยเป็นต้นยามแล้วตรีโกณไปถึง อีก ตรีโกณไปส่วนที่สองคือตรียางที่สองนะฮะก็จะเป็นราศีนี้นะฮะ อันนี้เป็นกลางยาม เนี่ย ส่วนปลายยามก็ตีโกนต่อไปอีกนะก็จะได้เป็นราศีนี้ ราศีพฤษภเป็นปลายยาม นะลายมือไม่ค่อยสวยโทษที เนี่ยเราต้องเอาจับตรงนี้เป็นลัคนาเลยครับเนี่ยนะลงเป็นลัคนา เมื่อเป็นลัคนาปั๊บเนี่ยเขาจะถามอะไรมาเราก็ตอบไป สมมติช่วงเวลา 16:02 น.เนี่ยนะ เนี่ยเราใช้ตรงนี้เป็นลัคนาแหละเพราะว่านะทวนนะฮะเราใช้ดาวพุธนะฮะ เพราะเป็นยามพุธนะฮะดาวพุธนี่ไม่ได้ใช้ดาวตรงนี้นะฮะต้องใช้เรือนพุธเรือนพุธภาคกลางวันคือราศีกัน นะอันนี้ต้นยามกลางยามปลายยาม นะพอได้ตรงนี้เป็นลัคนาปั๊บเนี่ยเขาจะถามเรื่องอะไรก็ตอบไป โชคลาภมีไหมมีฮะนี่เห็นไหมมี มีจากไหนนะก็ดูสิ เนี่ยมีจากนี่มรณะใช่ปะนี่คือลักษณะโชคลาภถามเรื่องคู่ดีไหมเอาคู่ก็ดูอังคารเนี่ยดูตรงนี้เนี่ยอังคารเพราะว่าอะไร เป็นปัตตนิเสียไหมอ่ะดูดิเห็นไหม3 บวก 7เนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้วแม้จะมี6ช่วยมันก็ยังไม่ค่อยดีอยู่ดีช่วงนี้นะปัญหาของคนที่โทรเข้ามาถามในยามนี้นะฮะ 16:02 น.ก็จะเจอเรื่องนี้ นะเรื่องการงานเนี่ยเห็นไหมดูราหู ถามว่าจะเปลี่ยนงานไหมเปลี่ยนงานแน่ใช่ไหม เปลี่ยนงานแน่ เปลี่ยนงานแล้วดีไหมอ้าววันนี้เนื่องจากเป็นยามพุธใช่ไหมฮะ ยามใหญ่เป็นยามพุธแม้ว่าจะเป็นลักษณะเสี้ยวยามเป็นยาม ลัคนาจะมาอยู่ตรงนี้ก็ตามแต่ต้องใช้ทักษะเป็นพุธอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อทักษะเป็นพุธเนี่ยนะฮะ นะทักษะเป็นพุธเนี่ย นะพุธเนี่ย8ก็เป็นสีเพราะฉะนั้นเปลี่ยนแปลงงานแล้วมันจะดี นี่คือวิธีการดูดวงยามตรีจักรโดยคร่าวๆนะครับ นะซึ่งผมใช้อยู่นะออกทีวีก็ใช้ตัวนี้ สมมุติว่าช่วงนี้เห็นไหม 16:02 น.เนี่ยคนมาถามนะ ถามเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาต่อไปมีคนถัดมา ถามอีกเมื่อเวลา 16 นาฬิกาเท่าไหร่ สมมุติ10 นาทีสมมุตินะ ทำไงอาจารย์ นะทำไง นะเราก็แค่ใช้วิธีการอันนี้ก็คือเป็นดวงแรกนะครับของ 16 นาฬิกาในช่วง เสี้ยวยามสุดท้ายคือปลายยามนะถ้าคนที่สองเข้ามาเนี่ยก็เท่ากับว่าลักแรกเนี่ยนะมันตายไปแล้วใช่ไหมฮะคือใช้ไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นคนที่สองต้องมาเลื่อนมาที่มรณะ นะ มรณะจำไว้นะครับว่าลำดับลักเนี่ยใช้มรณะทุกครั้ง คนที่หนึ่งใช้ลักนี้คนที่สองต้องใช้ลักนี้คนที่สามล่ะครับโผล่เข้ามาใน ช่วงระยะยังไม่เกินยาม <coughs> ก็ใช้มรณะของลักนี้ก็คือ ตรงนี้เป็นลัคนา นะแล้วก็จะถามอะไรก็ถามกันเข้าไปนะ อันนี้เป็น3นะ อันนี้เป็น2ถูกไหม2นี่ไม่ถึงลำดับที่2นะฮะ ลัคนาตรงนี้ก็คือถือเป็นลำดับที่1นะนี่คือวิธีการของการใช้ดวงยามตรีจักรนะครับ นะฮะก็หวังว่าคงจะพอเข้าใจบ้างนะ ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะฮะ